เขาบอกว่าสัญญาเช่าที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอแล้ว
อืม
การครอบครองเท่านั้นถึงจะปกป้องดินแดนได้จริง
ค่ะ ประเด็นของเขาคือสัญญาเช่ามันไม่ถาวรใช่ไหมคะ แล้วในมุมมองเรื่องความมั่นคงเนี่ย ความมั่นคงที่แท้จริงต้องมาจากการเป็นเจ้าของเท่านั้น
ๆ เขาใช้คำพูดเลยว่า คุณไม่สามารถปกป้องสัญญาเช่าได้
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ชัดเจนมากแล้วเขาก็เสริมด้วยการอ้างว่า ตอนนี้กรีนแลนด์เต็มไปด้วยเรือของรัสเซียกับจีน
อืม ประโยคนี้
แต่ในบทความก็บอกว่าคำกล่าวอ้างนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการพูดที่อาจจะเกินจริงไปมาก
ครับ
ในความเป็นจริงอาจจะมีเรือวิจัยหรือเรือประมงของสองประเทศนั้นอยู่บ้างในน่านน้ำสากลแถวนั้น แต่การใช้คำว่าเต็มไปหมดเนี่ย มันคือการสร้างภาพภัยคุกคามขึ้นมาค่ะ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ข้อเสนอของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ เป็นวาทศิลป์ทางการเมือง